กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก KidsOnCloud ด้วยนะคะ
ครั้งหนึ่งยังมีเจ้าแพะสามตัว กำลังกินผลไม้อย่างมีความสุข หนึ่ง สอง สาม แต่แล้ว หมาป่าตัวหนึ่ง มาพบแพะทั้งสามเข้า มันอยากจับแพะกินเป็นอาหาร โชคดี ที่แพะยังมีเพื่อนอีกสี่ตัวมาช่วยไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมาป่าจึงต้องหนีเข้าป่าไป ใครรู้บ้างเอ่ยว่าตอนนี้มีแพะทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้ว มีแพะทั้งหมดเจ็ดตัว สาม บวกสี่ เท่ากับ เจ็ด